ร้อนไหม เอาอย่าง
คร
โอัเคสวัสดีครับผม
บ สวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาหา
ฮะ
กองข้าวยิงหนูอีกเช่นเคยครับผม
ครับ พอดีเออมาอ้อยวันนี้อ้อยในป่าอ้อยครับ
วันนี้ลองอ่อยในป่าอ้อยเนาะ
ไม่รู้ว่าจะ
ไม่รู้ว่าจะ คืออย่างที่ดูเขาไหม
ครับ
<laughs> ลองรุ่นดูครับ
<laughs> เพราะว่า
จะมีตัวไหม
อยากลองดูครับ อยากลองดูว่าหนูป่าอ้อย
มันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็มา สามคนแล้วครับ แล้วคนหนึ่งเดินไปไปเดินดูก่อนแล้วครับแล้วผมก็ ก็เลยต้อง
เดี๋ยวจะตามไป
ต้องได้เปิดสองคน <laughs> ได้เปิดแค่สองคนครับ เดี๋ยวตอนครับ
แขกรับเชิญมา
เดี๋ยวตอนสุดท้ายก็ได้มานั่งพบกันสามคนครับอ่ะตอนนี้ก็
ครับผม ได้เวลาแล้ววะอันนี้ก็กี่
ได้เวลาสมมาพาควรนะครับผม
กี่ทุ่มละเนี่ยก็ประมาณทุ่มสองทุ่ม
สอง สองทุ่มแล้วครับ
สองทุ่มแล้วครับโอเคก็พอเวลา สมควรพอได้เดินแล้วครับผม
ครับ เราก็ได้เดินแล้วงั้นโอเคเนาะครับเดี๋ยวรอรับชมกันนะผม
ครับ
ไป
ไปครับผม
ไปครับผมนี่เดินดูอ้อยครับ ไปเดินตามพานเบนไป คนหนึ่งอยู่นู่นครับ โอ้หิมพานต์นี่หว่า นะครับวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ครับวันนี้อากาศดี มาลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวไหมครับมาลุ้นกัน อุ๊ย มันติดกิ่งไม้ครับ
หนูน้องขาว
ขาวครับไป
หนูน้องขาวหนูน้องขาวหน่อยครับ
โอ้หนูต้องขาวเล็ก ไม่ค่อยเห็นนะครับมันอยู่ตรงอ่อยครับไปปล่อยมันไปครับ
ได้ยินได้ยินเสียงหนูร้องไหมข้างกอ้อย
อืมหูไม่ดี ไปอย่างนี้นะครับ
ตัวใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าซับไม่แตกครับไปติดหรอกครับ ติดเซฟ
เซฟ ลูกปืนลูกปืนด้าน ติดเซฟครับ
ติดเซฟครับ
โอ้ติดเซฟครับผม เบาเลย
ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ครับตัว
โอ้ขาดเลยครับ
ตัวไส้งามเลยนะครับผม นะครับผม
อืมนี่นะครับผม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมารอบใหม่นะครับผม
เดี๋ยวเข้ามาดูรอบใหม่ครับรอบนี้
นี่ซับก็แตก
ซับบ่แตกครับรอบนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอรับชม ต่อไปครับผม เห็นแต่หางครับ
เห็นหาง
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ครับเห็นแต่หาง โอ เคครับ
ไปแล้วครับเห็นแต่หางครับแต่ไม่ยิงครับ
แต่หางเอาไม่ได้รอรอบหน้า
เดี๋ยวรอรอบต่อไปครับ
โอเค ไป ชมกันต่อครับ ยิงไปแล้วครับไม่รู้ว่า ได้ ตัวใหญ่ไหมครับเดี๋ยวขอเก็บดูก่อนนะครับผมอ่ะ โอ้ลึกเลยครับนี่ โอ้ โอ้ นึกว่าจะตัวใหญ่ ไซส์เล็กๆครับโอ้ผม เอาแต้มแรกครับผม โอเคขออนุญาตเก็บครับผม โอเคครับเอาไว้นี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนครับว่าได้ไหม มีไซส์ไหน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับนะครับผม ลุ้นๆกันเลยครับผม โอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ เอาเป็นไงเห็นว่าได้ยิงหนู เอา
ยิงตกน้ำเลยครับผ้ม
โอ ใส่สวยๆอีกแล้ว
นี่ครับยิงถูก
ทำไม หนูได้อาบน้ำกันเหรอ <laughs> อืม
ตกน้ำเนาะยิงยิงยิงถูกตูดผา ผา
แม่
ผาลูกผาลงน้ำหนูลงน้ำด้วยครับผม
ใส่สวยๆอยู่ครับนี่
ใส่สวยอยู่ครับเนี่ยเป็นหนูเข้าอ่อยยังไงครับผม
อืม อืม
เออเข้าเข้าเข้ายังไงครับ
อืม
ผมยิงถูก
ดี
ถูกตูด ลงน้ำไปเลยครับผม
อืม นี่ครับ
เออ
มันจะเป็นน้ำอยู่ตรงนั้น
ครับผมนี่ครับเนี่ย
นี่ครับโอ้ใส่งามๆอยู่
หนู
ผมจับ มีมันไหมเนาะนี่
หนูไม่รู้ว่าจะมันไม่มันเนาะครับ
<laughs> อืม โอ้ใส่สวยๆแล้วครับผม
แต่ แต่ไส้มันสวยสวย
ใส่สวยๆเลยใส่สวยๆสวยๆพอได้มีแต้ม
สวยมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับ พอมีแต้มให้ได้
หลังจากได้หนูน้อยสองตัว <laughs> ได้ตัวใหญ่ตัวนี้ครับ <laughs> แต้มที่สามครับผม
นี่แต้มที่ที่สามเนาะ แต้มที่สามนะครับนี่ครับ
นี่ครับงามๆครับเอายังไงก็ฝากรับชมกันต่อด้วยครับผมไป
รับชมกัน
ดูต่อกันครับผม ไปผม ได้เพิ่มมาเอาครับ นี่ได้เพิ่มมาหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ แต้มสวยๆครับผมโอเคครับขออนุญาตเก็บครับ ปึ๊บ หลุดแล้วครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันหลุดไหม อนุญาตนะครับผม ไปดูก่อนมันหลุดไหม เยอะเอาไว้ โอเคครับนี่ ใส่สวยๆครับเต็มนี่ โอเคขออนุญาตเก็บนะครับผม กดไฟไม่เห็น นี่ครับผมขออนุญาตครับผม รับชมกันต่อไปครับผม
เสียงยิงถูกอยู่ดูครับผม เสียงยิงหนูครับผม นี่ครับผม ฮะ
มือกล้องเสียนสุดละการเอาหนู ไปแล้วเนี่ย
หนู
<laughs> อยู่
แต่เสียงหนูหนูแปะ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 อยู่ครับผม
นะครับผม
โอ้ย ไม่ถึง
ดูดิ
ตัวใหญ่ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกเนี่ย
เสียงหนูน้อยๆนะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
หนูน้อยเนาะ
ระวังเด้อ
ยังหาดูตัวไม่เห็นเลยครับ โอ้เห็นเห็นหางแล้ว หนู หนูก็ไซไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วครับผมอะไรตายเลย
อืม อ๋อ
หืม
ว่า
ยิงยิงถูก หัวใจ
อืมใช่ไหมน่ะ
ยิงถูกหัวใจมันฮะ
ทำไปไหม
เนี่ยตรงมัน
นี่ครับเนาะได้เพิ่มมาอีกแต้มแล้วเนาะ
อ่า
ยังไม่เห็นตัวเลย ต้องแต่งอ่อยใหม่อีกเลย
เป็นอ้อยมา นี่เขาเรียกว่ายิงหนูในป่าอ้อยหรือข่างป่าอ้อยครับผม <laughs> นี่เรียกป่าอ้อย
ปลาอ้อย ยิงคางครับ
ยิงข่างป่าอ้อยนะ
คางปลาอ้อย เอาเอาละครับเอาแต่ง โอ้ใส่
ครับผม
เอา
เดี๋ยวเอาลูกค้าออกก่อน
เอาเอา ขออนุญาตเก็บหนูก่อนครับ เอาฝั่งนั้นก็ได้ ฉันกัดยาก
มันจะเป็นเลือดอยู่
เอา
อืม
เอานี่
อ่ะนี่ครับผม
งามนะครับเอาเออประมาณนี้แหละครับ เอาใส่สวยอยู่เลย
นี่ครับผมเอาลูกผาสุกไว้ก่อนนะครับพอดี
เอาใส่สวยๆครับ
อ่ะนี่ นี่
สวย มาอยู่ครับโอเคไปทีนี้
นี่
มีเต็ม โอเคครับผมรอรับ
หนูเข้าเต็มอ่อยเลยนะครับเนาะนี่เนาะครับเนาะ
โอ้ย
อืม ทำอ่อยไว้
แต่งอ้อยไว้กำลังทำอ้อย
อืม นี่
โอเคโอเคครับขออนุญาตเก็บหนูกันครับ
ไป เก็บหนู นั่งยิงครับ ถูกไหม
ไม่เห็นเลยเนาะ
ฮะ
มองแค่ดูนี่ยังไม่ได้ก้มลงเลย อ่ะ
นั่งยิงครับ
ไม่เห็นไงอ่อนต่ำ เดี๋ยวดูกันด้วยดูนะ
ไม่ถูก ถูก โอ้ถูกซะด้วยครับ <laughs> โอ้นั่งยิงมีการถูกซะด้วยครับเออเดี๋ยวได้ขอขอขอเดี๋ยว เดี๋ยวขอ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 เก็บก่อนครับผมพอดี
อุ้ยงามเลย
นี่ครับผมป่าอ้อยครับ เอากัด อ่า
อืมหน่อย ใส่ไป
ใส่หน่อยครับไส้ไส้ไส้ ไส้กระดูกกรอบครับผม
ใส่กระดูกกรอบครับ
อ่าครับผมอ่า ครับขอตัวเก็บก่อนนะครับเนาะพอดี
เย้ครับ เก็บกันครับ
เดี๋ยว นี่ครับผม
หวานครับตัวน้อยๆกระดูกกรอบ
ตัว ตัวกระดูกกรอบ
กระดูกกรอบ
ๆไป
ไปต่อครับ
ไปรับชมกันต่อครับ
ปิดไฟครับปิดไฟหัว
ใส่หรอกหัว
ฮะ
<laughs> อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้
อ่า
การ กองข้าวยิงหนูพวกเราก็
ยิงหนูป่าอ้อยข้างป่าอ้อย
เอ่อ ข้างป่าอ้อยเนาะ
ผม
พอได้อยู่เนาะ
ก็คืออยู่ไม่มีใครลอง
ครับผมเอา
กี่หางเนี่ย
ลองเช็คดูจากหาง
กี่หางครับเดี๋ยวสอง
ยังไม่ได้นับเลย ทั้งเล็กทั้งทั้งเล็กทั้งใหญ่ปะปนกันไปครับผม
สี่
ทั้งพิษดา
หก
ที่หาง
แปด สิบหางครับ
โอเคครับสิบหาง
สิบหางไทยสวยมีไทยสวยอยู่เนาะครับเนาะไทยสวยเห็น
สวยสวย สองสามตัวสี่สามสี่ตัว
สาม สามสี่ตัวครับ
เออ
โอเคครับผมเอาแค่นี้
หน้ากระไส้กระดูกกรอบ
ใส่กระดูกกรอบ งามครับผมสำหรับวันนี้เนาะ นี่ก็ ดึกแล้วเนาะ
ดึกแล้วครับก็ต้องขอตัว
ต้องขอตัวลานะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้พวกเราด้วยครับ เพื่อพวกเราได้มีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปเนาะ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะ
ขอ
นี่ไว้แค่นี้ครับรอชมคลิปหน้าครับว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันต่อ
ผม ครับ
สำหรับนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสั
บ
ับ
ดีครับผม มันมันอยู่เนื้อหนูมันมันเลยนะเนี่ยแบบ
มันเด็กหนูป่าอ้อย
อ้วนปุ๊กเลยหนูปลาอ้อย
โอ้แดงโดด
อ้วนปุ๊กเลยเว้ยดูครับดูมีอ้วนอ้วนเลยครับหนูรุ่นนี้อ้วนอ้วน
โอเคครับผมไป
คือคือ
สามโลสองโลสามสามโล
อืม